สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหนิกสาวลาวคือเก่าเด้อ มื้อนี้เฮาก็ลงมาวัดเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเหล่าหมากหูดเนาะ มาเฮ็ดโรงทานเนาะ เจ้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงมาตั้งอีหยังเนาะ แต่ว่าคนก็ยังบ่ได้มีดอกเนาะ
พวกเฮาก็แก้ไปก่อน
ตอนนี้เฮาก็
ถ้าหากว่า
3 โมงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิ
ไปทางบ้านก็ยังไง
สถานที่วาง
ทางเขาเพิ่นเอามาแล้ว
ของเนาะพี่น้อง เนาะ
ทาง
นี่เนาะพี่น้อง เฮาก็สิตั้งวางนี้เนาะ
บรรดาญาติพี่น้องเฮาที่เดินทางมา แต่เมืองอื่นเนาะ หรือว่าจากบ้านอื่นเนาะ อยากกินอยากรับประทานเนาะ ก็เชิญเอาได้
ป้าป้า
เอาเอ็มหมุนใหม่ค่ะ
นั่นแหละสั่งเขาอยู่บ่
สั่งน้ำก้อนนะ
ฮะ น้ำก้อนสั่งมาแล้ว
มาโคราชสั่งเลยได้สี่ซอง
แล้วเจ้าไป
เออ มันยัง
ใช่ น้องผักชีไม่ใช่
นี่แหละ
มีข้าวจี่แล้วก็น้ำหวานเนาะพี่น้อง
คนอยู่ป่า
นี่เอาตังค์มาด้วยนี่ โอ้ย ข้าวจี่ไว้
เอาลงลูกเลย ลงลูกไปก่อนจะ
ฮะ ได้จักหน่อย เออ เอามาไว้ข้างนี้ ตัวบ่ทันปาด มาไอ้จัน
เอาอยู่ขนม เอาอยู่
ย่างตัวนี้บ่ได้ปาด ปาดแล้วไปไว้ข้างนะหมอ บ่ต้องเอามาหลายดอกลูก เอาพอละ พอละ
น้ำข้นพันมา อดเอา อดเอา กินนึ่งถา
พอเบื่อแล้วมันนี่
เด็กกินกับจี้นี่ค่ะ นั่งกินนี่ แล้วก็เพิ่นนั่น อันนั้นน้ำแข็งมาก็จะมาเอาเด้อ นี่นั่งนี่ เอา เออ นี่นั่งเลย ใกล้เมยนี่ เอายัง น้ำแข็งพันน่ะมา น้ำแข็งพันมา เอาบ่ ข้าวจี่ เอาบ่ เอาอยู่ข้าวจี่
เห็นให้โลดนี่ นาตาลี ไปซื้อนมอีกไป บอกไอ้น้อยนะ นมมัน ไอ้น้อย นม
แล้วเราพวกมันเห็นไหม ภาพเทียนไฟอะ
ตาลีปาดทางข้างตะลุ
ไฟก็จะไหม้ห้าวมันอีก แต่ห้าวไอ้
ไก่อันนี้แล้วกัน ยินเนี่ยมันยังมีน้ำแข็งก็ให้โหลดมันยังได้
เข้าวจี่น่ะสิเอาหยังก็ไปเฮ็ดในเมืองสวรรค์เอาปลาแดกปลา
คนละข้าวจี่แล้วอันนั้น <laughs> อันนั้นข้าวจี่ปิ้งเขา ปลาแดกค่ะ
ใจอยากถามเลย มาพักแก้ว
ไปซื้อแบตเตอรี่ ซื้อนม เอาจากห้าป๋อง ห้าป๋อง
มีน้ำแข็งเขาอยาก
นมมันเบิดแล้ว ป๋องนี่ก็ได้ แป๊บเดียวหนึ่งคันน่ะ เอาเป็นถุงโลดซะละ เป็นถุงละบีบใส่นะเด้ น้อยเท่าเดียวหนึ่งเบิดแล้วเด้ แต่น้อย แต่น้อย แล้วกระตุกน้ำมันได้สนิก กระตุกน้ำเนาะมาใส่เนาะ มันก็ได้บีบกันหลายคน กินน้ำไป พอละ กระตุกน้ำเนาะ เอามากินแล้วก็สิใส่นม ตัวก็จะกินแล้วนะ ดีมอ แล้วไปใกล้มีดนี่ล่ะ
มีข้าวจี่แล้วก็มีหวานพี่น้อง แล้วก็น้ำหวาน
ยังบ่ทันใส่นะ ใส่นม
คนก็กำลังเริ่มอยากมาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ เด็กน้อย
คนเริ่มอยากมา
สีผ้าพระเนาะ เป็นแบบเป็นเจ้าภาพ
จับมาโลดนะ จับมาโลดนะ
ซื้อสีมาทาพระองค์พระใหญ่เนาะ ก็เป็นมูลค่าหลายหลายแสนเติบเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพซื้อสีมาทาองค์พระใหญ่เนาะ
ใส่หลายๆ ก็จะเป็นหวัด
ท่านจอดเนาะ ท่านผู้เพชร และก็ท่าน
ใส่โพดแล้ว จะอยู่เป็นหวัดได้ แม่ก็ย่ำแบบ
แล้วก็
พอ
ปอท่อ พันเตอร์เนาะ สาธุเนาะ ขอให้ได้บุญได้กุศล บุญคำนำชู บุญมาสาธุ พร้อมทั้งอาจารย์วิระเนาะ บ้านเราถูกของเฮา ก็ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ให้มีแต่โชคแต่ชัย แต่ สุข
ขอข้าวจี่กับชาแน่
สุขภาพเຂັ້ມແຂງ ເຂັ້ມແຂງຕະຫຼອດໄປ ຕະຫຼອດໄປເນາະ. ສາທຸ ສາທຸເນາະ.
ເຂົ້າຈີ່. ປູກໄມ້ນັ້ນນະ ຈະໄປປົງຫຍັງຂອງໃຜນະ?
ເອົາເລີຍ ກະມືທາງແມ່ໃຫຍ່ເນາະ.
ຕົວນີ້ກຳລັງເກັບເນາະພີ່ນ້ອງ.
ທາງນີ້ກໍໂຮງທານເຂົ້າຈີ່ເນາະ. ພະໃຫຍ່ ເນາະ ນ້ຳເຮົາກໍໃກ້ຈະເບິດແລ້ວ. ອັນໃດເບິດແລ້ວເນາະ ກາເຟ ມີຫຍັງ ຊາໄທ ຊານົມເບິດແລ້ວ. ນ້ຳແຂງ
ເອົາມາເດີ ແມ່ອອກເຂົ້າ ຜູ້ໃດຢາກຫາ
ໄປໄດ້ກໍ ທຸກຢ່າງ
ເນາະ ເອົາ ມາໂລດ 120 120 ເພິ່ນວ່າເດີເນາະ. ເອົາ ຢາກໄດ້ໃຊ້ຊ່ວຍກັນເຂົ້າມາເດີ ຂອງຕົວຢ່າງໂຍມເຮົາເນາະ.
ແລ້ວກໍນ້ຳ ມີແຕ່ສາວໆ ເລີຍ. ພີ່ນ້ອງ ໂຮງທານເຮົາກໍມີນ້ຳຫວານ ແລ້ວກໍນ້ຳສົ້ມ ນ້ຳຫວານຕົວນັ້ນເນາະ. ເອົາໂລດ ຈັບເອົາໂລດ. ແລ້ວກໍເຂົ້າຈີ່ນະພີ່ນ້ອງ ທາງນັ້ນຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ທາງນັ້ນນະ. ນ້ຳຫວານເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຄືເຮົານີ້ຮ້ານໄດ້
ທາງຜູ້ນະ ອາຫານເຂົາເຈົ້າກິນຕອນແລງເນາະ. ຕອນນີ້ກະເລີ່ມຢາກເບິດນ້ຳແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າຈີ່ເຮົາກະຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຊ້ຳ ແລ້ວກະນ້ຳຫວານກະຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ ໃກ້ຢາກເບິດແລ້ວ. ຂ້າງນັ້ນກະມີເນາະ ໂຮງທານເຂົາເຈົ້າມີມາໃໝ່.
ແມ່ນລະ ພໍດີເລີຍ
ຕັກນ້ຳແຂງ ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າເບິດເລີຍໄດ໋ ຍັງຢູ່ເນາະແຂກ. ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຸ້ມຫຼາຍຮອດ ເຍີະ ພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງເຮົາກະໃກ້ຈະເບິດແລ້ວເນາະ ຂາຍດີແຮງ. ນ້ຳຫວານກະຍັງສ່ຳຢູ່ຊະແທ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊີມ ຂໍຊີມກ່ອນເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊີມ. ມີຫຼາຍໝ່ອງເນາະ ທາງນັ້ນກໍມີເຂົ້າຈີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງນັ້ນກໍເຂົ້າຈີ່ເນາະ.
ທາງ อันนั้น มี ຂົ້ວໝີ່
ໝີ່ໄປທາງໃດ? ຕົວໄຫນເດ້ ສາວແພດ ຄືເປັນໂຟມນະ.
ເຂົ້າ
ຂອງປາ ແຕ່ເດັກນ້ອຍເລື່ອງໃນບ້ານເຂົາເຈົ້າມາ.
ເອົາ ຄືການໂຮງທານຂອງພວກເຮົາ ເຮົາມາຈາກບ້ານໂຮງຫີນເນາະ ມາ ອັນນີ້ຄືເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາໂຮງທານນີ້ກໍມີ ພໍໄດ້ທຳບຸນເນາະ ຍາປູຫອມ ເຈົ້າອາວາດວັດໂຮງຫີນເນາະ ຄື
ນີ້ນ້ອງ ໄກ່ຢາກເບິດແລ້ວ ໄກ່ຢາກເບິດແລ້ວ ສາວແຄດ. ທາງໜ້າຜັດໝີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈະຫຍັງ? ເອົາຂຶ້ນມານີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີນ້ຳຫວານ ແລ້ວກະໜຶ້ງເຫັດເນາະພີ່ນ້ອງ ໜຶ້ງເຫັດ ໜຶ້ງຜັກ ຊຸບໜໍ່ໄມ້. ເບິດຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ອີ່ຫຍັງກໍເບິດແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ບໍ່ທັນຄ່ຳຊ້ຳເນາະ ດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອເນາະ. ຄົນມາສຸໂຂດກໍບໍ່ທັນໄດ້ຫຼາຍຊ້ຳເນາະ ຂາຍເບິດເລີຍເນາະ.